เต้ยจรินทร์พร น้ำตาไหลหลังเจมส์จิและชาวแก๊งมาเซอร์ไพรส์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนคลับใจฟูเลยล่ะค่ะ หลังนางเอกยิ้มสวยเต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติ ร่วมฉลองวันเกิดกับแฟนคลับ เพราะในงานพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุตั้งศรีสุข รวมถึงสองนักแสดงจากละครมาตาลดาทางช่องสาม อย่างอแมนดาออฟดัม และออมกรณพัฒน์มาร่วมเซอร์ไพรส์ด้วย ซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆโผล่มาเซอร์ไพรส์เต้ยก็ดีใจหนักมากๆเลยค่ะ แถมยังซึ้งจนน้ำตาไหลด้วย เพราะแม้ละครจะจบไปแล้ว แต่ทุกคนก็ยังมีมิตรภาพดีๆให้กันเสมอ จนเหมือนกับเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวของเต้ยไปแล้ว เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับเต้ยด้วยนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ตัดสินใจออกจากช่องสาม และผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระแล้ว ยังไงก็ขอให้มีงานปังๆนะคะ เชื่อว่าแฟนๆรวมถึงเพื่อนนักแสดงช่องสาม จะต้องร่วมเป็นกำลังใจให้กับก้าวใหม่ของเต้ยแน่นอน เราเองก็จะคอยเป็นกำลังใจและจะคอยดูความสำเร็จของเต้ยนะคะ